คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา หนึ่ง ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำ เก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีกับช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกประจำวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านใดที่สนใจรับฟังบทวิเคราะห์อยากได้ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ลงทุนก่อนใคร แอดไลน์สอบถามกันได้ที่ครับ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้น แต่เนื่องจากในกลุ่มเรานะครับเป็นสื่อนะครับที่คอยให้ทัศนะไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บพนันใดๆก็จะมีค่าใช้จ่ายเพียงวันละ สิบ บาทต่อวันเท่านั้น สนใจก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้ครับที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยครับ ครับสำหรับในกลุ่มนะครับก็จะมีตัว ดับเบิล วี วี ไอ พี ให้นะครับเบอร์หนึ่ง สอง สาม นะครับที่ผ่านการโหวตจากเสือ สิบสอง ท่านแล้วก็คัดอย่างละเอียดโดยแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้ตัวได้ตัวดีที่สุด สาม ตัว แล้วก็มีผลงานของทีมเสืออีกนะครับอีก สิบ กว่าท่านเลยทีเดียวที่จะมีฟุตบอลเอาไว้ให้ท่านลงทุนท่านก็สามารถเลือก นำไปลงทุนกันได้ส่วนคู่ของผมที่ให้ไว้เมื่อวานนะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกคู่รอบคัดเลือกคู่ของพิติน่าคู่นี้ก็ต้องบอกว่ายิงเร็วนะครับยิงตั้งแต่นาทีที่เก้าก็ไม่ได้ทำการลงทุนนะครับก็ถือว่ายกไปในคู่นี้แต่ว่าผลงานโดยรวมของท่านอื่นๆถือว่ายังยอดเยี่ยมอยู่นะครับท่านใดที่สามารถเลือกนำไปลงทุน แล้วสามารถหยุดนะครับก็เชื่อว่านะครับน่าจะทำกำไรให้กับสมาชิกกันได้นะครับในกลุ่มยังมีการสอนราคาน้ำราคาภูต่างๆให้ท่านอีกมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้ในการลงทุนให้กับท่านสนใจครับแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้ครับที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยครับ ฝากไว้อีก หนึ่งเรื่องครับสำหรับช่องทางการติดตามบริการรูปแบบใหม่สำหรับท่านใดที่ต้องการความเป็นส่วนตัวไม่อยากเข้ากลุ่มท่านสามารถเลือกวันที่อยากรับทัศนะได้เองหรือรับทัศนะเฉพาะวันที่ท่านอยากลงทุนนะครับเพียงวันละสิบห้าบาทต่อวันนะครับก็จะได้ฟุตบอลตัวดับเบิล วี วี ไอ พี เบอร์หนึ่ง สอง สามแล้วก็อีกสองตัวนะครับจากเสือที่มีผลงานดีที่สุดท่านจะได้ฟุตบอลถึงห้าตัวนะครับเอาไว้ลงทุน ได้แล้วก็หยุดนะครับสำหรับในแนวทางกลุ่มของเราสนใจครับแอดไลน์สอบถามได้ที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่ง หก แปด กันได้เลยครับ ครับวันนี้ก็จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอล วี ไอ พี สูงแรกของผมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นฟุตบอลเซาท์ออสเตรเลียนออสเตรเลียนะครับ เตะเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น คู่ระหว่างเมโทรสตาร์ เอส ซี พบกับแคมเบิลทาวน์ซิตี้ เอส ซี คู่นี้จับมาก็ด้วยเหตุผลทางด้านราคาที่เป็นบอลราคาสามหน้า บวกกับทั้งสองทีมมีสถิติการยิงประตูและเสียประตูที่ใช้ได้ ซึ่งมองจากราคาในตรงนี้นะครับ ซึ่งบอกว่าทีมเยือนก็จะมาสู้ ผมมองว่าคู่นี้โอกาสจะเกิดประตูทั้งสองฝั่งค่อนข้างสูงนะครับ ก็สามารถลุ้นประตูได้จากทั้งสองทีมเลย เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เจาะลึกกันครับ เช็คฟอร์มเจ้าบ้านนะครับของเมโทรสตาร์ เอส ซี ก็แข่งมาทั้งหมดนะครับในลีก สิบสาม นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ สาม ยิงได้ ยี่สิบสี่ เสีย ห้า เก็บได้ ยี่สิบสี่ แต้มนะครับ รั้งอันดับ สอง ของตารางในตอนนี้ ส่วนผลงานของทีมเยือน แคมเบิลทาวน์ซิตี้ เอส ซี แข่ง สิบสอง นัด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สี่ ยิงได้ ยี่สิบห้า เสีย สิบเก้า เก็บได้ สิบแปด คะแนน รั้งอันดับที่ ห้า ของตารางในตอนนี้นะครับ สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ เมโทรสตาร์ เอส ซี ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ไป สอง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่ จาก ห้า เกม จบสูงเต็ม สองจุดห้า สี่ จาก ห้า เกม แล้วก็จบ สอง ประตูขึ้นไป สี่ จาก ห้า เกม ก็ต้องบอกว่าเมื่อพบกันมีอัตราการยิงประตูและเสียประตูที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับของทั้งสองทีม ฟอร์มของเจ้าบ้านเมโทรสตาร์ เอส ซี ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สาม จาก ห้า เกม จบสูงเต็ม สองจุดห้า สาม จาก ห้า เกม แล้วก็จบ สอง ประตูขึ้นไป ห้า จาก ห้า เกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่าเกมรุกของเมโทรสตาร์นั้นถือว่าพอใช้ได้นะครับ ยิงมาแล้ว สี่ จาก ห้า นัดล่าสุด แล้วก็เกมรับก็พอมีช่องเจาะอยู่บ้างครับ เสียประตูมาแล้ว สาม จาก ห้า นัดล่าสุด ต่อไปครับฟอร์มของทีมเยือนแคปเปิลทาวน์ซิตี้ เอส ซี ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่ จาก ห้า เกม จบสูงเต็ม สองจุดห้าสี่ จาก ห้า เกม และก็จบ สอง ประตูขึ้นไป สี่ จาก ห้า เกม ก็ต้องบอกว่าเกมรุกของแคมเปิลทาวน์ซิตี้ยิงมาแล้วนะครับ สี่ จาก ห้า เกม แต่เกมรุกนั้นโทษทีครับ แต่เกมรับนั้นค่อนข้างรั่วนะครับ เสียมาแล้ว ห้า นัดติดต่อกัน ถือว่าเป็นทีมที่กล้าได้กล้าเสียนะครับสำหรับแคมเปิลทาวน์ซิตี้ สถิติการยิงประตู ห้า นัดหลังสุดทั้งสองทีมนะครับ ห้า นัดหลังสุดเจ้าบ้านยิงไป สิบ ประตูคิดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ ต่อเกม ส่วนเกมรับ ห้า นัดหลังสุดเสียไป ห้า ประตูคิดเฉลี่ย หนึ่งจุดศูนย์ ต่อเกม เกมรุกถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ ยิงเฉลี่ยนัดละสอง แต่เกมรับก็มีเสียอยู่บ้างครับ ส่วนทีมเยือน ห้า นัดหลังสุดก็ยิงไปถึง แปด ประตูคิดเฉลี่ย หนึ่งจุดหก ต่อเกม เกมรับก็เสีย แปด ประตูคิดเฉลี่ย หนึ่งจุดหก ต่อเกม ก็ต้องบอกว่า ทีมเยือนนั้นมีเกมรุกที่ใช้ได้ ส่วนเกมรับก็มีเสียประตูนะครับ ก็เหมาะกับราคาในวันนี้ที่จะเกิดประตูทั้งสองฝั่งนะครับ ราคาสูงต่ำนะครับ เปิดมาที่ สามจุดสองห้า จ่ายฝั่งสูง ศูนย์จุดเก้าห้า และจ่ายฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดห้า ส่วนราคาปัจจุบันก็ยังคงนิ่งนะครับ อยู่ที่ สามจุดสองห้า น้ำก็จ่ายเท่าเดิมครับ จ่ายฝั่งสูง ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็จ่ายฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ สำหรับราคาแฮนดิแคปนะครับ เปิดมาที่ราคาเสมอ จ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านเนี่ย ศูนย์จุดแปดศูนย์ แล้วก็จ่ายให้กับทีมเยือน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ราคาปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอนะครับ จ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปดศูนย์ แล้วก็จ่ายให้กับทีมเยือน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนราคาพูนะครับ ราคาเปิด เปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย สองจุดหนึ่งศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดเจ็ดห้า และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดเจ็ดศูนย์ ก็ต้องบอกว่าพู สองจุดหนึ่งศูนย์ กับราคาเสมอ เป็น ราคาพูในหน้า บอลต่อนะครับ เป็นราคาที่เอียงไปทางเจ้าบ้านนะครับ ก็ เป็นราคาปอปอด้วยซ้ำนะครับ ที่จะสามารถชนะราคาไปได้ แต่ราคาพูปัจจุบันนะครับ เริ่ม ให้ความสำคัญมาที่ทีมเยือนที่บอกว่าทีมเยือนจะมาสู้นะครับ ราคาพูปัจจุบันบอกว่าถ้า เจ้าบ้านชนะจ่าย สองจุดหนึ่งห้า ถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดหกสาม เป็นราคาบอลสามหน้าไปเรียบร้อยครับ ราคาบอกชัดว่าเจ้าบ้าน โทษทีครับ บอกว่าทีมเยือนจะมาสู้นะครับ ซึ่งผมมองว่าคู่นี้สามารถเกิดประตูได้จากทั้งสองฝั่ง นะครับ ด้วยเป็นทีมเกมรุกด้วยกันทั้งคู่นะครับ ผมก็มองว่าคู่นี้อาจจะ จบเสมอ หนึ่งหนึ่ง เป็นอย่างน้อย หรืออาจจะมีทีมใดทีมหนึ่งบุกมาจะชนะ สองหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คู่นี้เราสามารถลุ้นประตูได้จากทั้งสองฝั่ง วี ไอ พี เสือฮอตนะวันนี้นะครับ สกอร์สูงแรก ไปฟุตบอล เซาท์ออสเตรเลียนออสเตรเลีย คู่ระหว่างเมโทรสตาร์ เอส ซี พบกับแคมเบอร์ทาวน์ เอส ซี ซิตี้ ก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งแรกนะครับ หนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันที จากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคย สวัสดีครับ